สวัสดีจ้าทุกคน เมนูดินเนอร์วันนี้ของเราคือต้มยำไก่แบบง่ายๆบ้านๆนะคะทุกคน ไปดูกันเลยจ้า เอาไก่ที่หั่นไว้ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็รอให้มันเดือด เดือดแล้วมันก็จะมีฟองขึ้นมานะทุกคน แล้วก็เราก็จะตักฟองออก เพราะว่าฟองมันจะทำให้น้ำซุปมันคาวค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วก็ต้มไปอยากสักพักใหญ่ๆให้ไก่มันสุกนะคะทุกคน และหลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องลงไป มีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมแดงค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ นี่ค่ะ ซุปก้อนคนอร์รสต้มยำนะคะ เพื่อความกลมกล่อมของน้ำซุปค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ 1 ช้อนชา น้ำมะขามเราจะยังไม่ใส่เยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมากเกินไปนะคะ เราใส่น้ำมะขามเพื่อว่ามันเพิ่มความหอมของน้ำซุปค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้ะ คนนิดนึงให้เข้ากันเนาะ ชิมค่ะ ชิมรส เราได้ที่แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เอาต้นหอมลงไปก่อน คนให้เข้ากันนิดนึง ให้ผักชีลงไป เติมผักชีลงไปเพื่อความหอมค่ะทุกคน และแล้วเราก็จะได้นี่จ้า ต้มยำไก่ของเราเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟใส่ชามแล้วจ้า พร้อมกินได้เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะมาตักใส่ชามแบบนี้เราไปอาบน้ำมาก่อนนะคะทุกคน เพื่อความสบายตัวเนาะ มาค่ะทุกคน มาชิมกัน อร่อย หอมน้ำมะขามเปียกค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วย อร่อย ถ้าอย่างนั้นเราไปกินดินเนอร์กันค่ะ มาค่ะทุกคน เรามากินดินเนอร์กัน อันนี้เราจะกินเฉพาะต้มยำนะคะ เราไม่อยากกินข้าว อร่อย เนื้อไก่เปื่อยมาก มีหลายคนถามว่าทำไมซีเจถึงทำแต่อาหารไทย ก็ทำไมถึงทำแต่อาหารไทยล่ะคะ เพราะว่าคิดถึงเมืองไทย แล้วก็กินอาหารฝรั่งจนเบื่อแล้ว แล้วก็ชอบกินอาหารไทยค่ะ ก็เลยทำแต่อาหารไทย เพราะคิดถึงเมืองไทยนะคะ อร่อย ถ้าอย่างนั้น คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย Good night. อร่อย